นี่พร้อมนาย ออนทัวร์ครับ สิมาแกงโจดครับมื้อนี้ ผู้ช่วยหลายครับมื้อนี้ เต็มครัวเลยมื้อนี้ ผู้ช่วย นั่น
เปิดเป็นอยู่บ่หั่น
นี่ครับคือโจด ใส่มีผักขา มีผักอีตู่ อันนี้คือเห็ดนางฟ้า
สรุปแล้ว
อันนี้คือลูกโดด
เอ้า
เดี๋ยวแล้ว
อีเปิดบ่เป็น
โอ้
โอ้
โอ้ อุ้ย ต้องใส่จังซี่
บ้า
น้ำต้องไปใส่อีกด้วยนี่ ใส่ยานางไปครับ
พอละ พอแล้วเนาะ
เออ เนี่ย เอา ขวดใส่ไป ครับ ใส่ปลาแดก
โอ้ยนะ
ใส่ไปอีก ใส่ปลาแดกลงไปครับ พอ พอ พอ
แหลกแปะ
ปลาแดก มันก็ตำข้าวเบือครับบัดนี้ ข้าวเบือลงไป เห็ดลงไปนี่ นี่ นี่ เออ เอาเห็ดใส่
แทนที่จะใส่โจดตรงเห็ดมันสุกง่ายเลย
เอารถ ใส่รถ ให้มันน่ะ
พอแล้วอีก
ไปไป
นี่ เห็ดมาใส่นี่
เห็ดมันจะเปื่อยแล้ว ตัวโจดมันน่าสุกเด้
เอาใส่
เนาะ เอาเห็ดใส่ทีหลัง
เห็ด โอ้ โจดใส่กัน
กัน
ยุบใส่นะอิด
โอ้ย ยุบใส่เหี่ยวเลย
เบิ่งยากอีกวะ มึงไง บอกให้ยุบใส่ได้ก็แล้ว เออ ตัวเหี้ย
ไปเอาทับ
ตำแรงแหลก
อันนี้ อ่ะ
ตำตาให้
เก็บใส่แล้ววะเนี่ย
เออ ใส่รถ
มันคือข้าวเบือเลย
สิเปื่อยก่อน
บ่เปื่อยหรอก เนี่ย เสร็จสิ้นครับ ไปทาใส่ข้าวเบือครับ
ใส่เลยบ่
เออ ใส่เลย ใส่ข้าวเบือลงไปครับ คนไปดิ คนเลย ให้มันแตก
พอแล้วบ่
พอแล้ว
เอ๊ะ ติด เฮ้ย บอก โอ้โห
ได้ยังบัดนี้ อิด
เปลี่ยน
พอแล้วบ่
พอแล้ว
ได้กวนดูเล่นบัดนี้กวนดูเล่น
ควรเฮีย
เขาแบบติดนี่ดิ นี่ครับหน้าตามันครับ บัดนี้ เห็นเดือดจักหน่อยใส่ลูกโดดครับ ตู้ปิดไว้เดี๋ยวโอ้ปิดไปเลย รอมันเดือดแล้วก็ เราต้อง รอครับ เห็ดผักคาถา ผักตูครับภาษาไทยก็แมงลัก
ยุง
ฮะ
ยุงหลาย
คือเดือดเร็วเถอะอีก คือเดือดเร็วเถอะ
เอาเรือไฟแรง
โอ้โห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  ต้องท้าดูครับว่าสั่นเขาเบื่อมันสิติด ต้องเห็นเขาเบื่อแล้วบัดนี้ นี่บ่หน่อยพอบ่ บ่หน่อยแล้ววะเนาะ อันนี้ใส่เหมือนกันเลยครับผักอี เดี๋ยวครับรอสักเบิ่งใส่ลูกโดด นี่ครับจะเอาลูกโดดลงไป โดดลงไปโฟม นี่ครับ ใส่ลงไป อยากกินลายก็ใส่ลายครับ ถ้ากินมันหมดจะเกลือหรอกมันเผ็ด นี่ครับ ใส่ลงไป
ออกมาเลยตัวยังค่ำเลย
นี่ครับ ปรุงใส่ผงชูรสลงไป มาใส่หลายครับ พอนัวแล้ว ปลาแดกนัวแล้ว น้ำปลาครับ น้ำปลาน้ำปลาตาหน่อไม้ ที่นี่ก่อน ไม่ใส่เห็ดลงไปครับ เห็ดจะใส่เหมือนเลยเห็ดนี่ นะครับ เทลงไปเลย ครับ ใส่กับเห็ดนางฟ้าครับ อันนี้เพิ่นตุนไข่อีกดอกนี่ เพิ่นเห็นว่ามันแซ่บ เลยตุนกินอีก ครับใกล้เสร็จสิ้นแล้วครับ เห็ดใกล้สุกแล้ว เดี๋ยวลองซิม นอดจุดครับ เป่ากันหอดครับ นอโจดหวานดีครับ ใช่ครับใกล้สุกแล้วอีกหน่อย ลุยซิมมึงครับ มันสุก เป่าเด้อปากโปเด้อบอกให้ ซิมมึงน้ำพอดีป่ะ พอดีแล้วป่ะ
ไปเดี๋ยว
สุกแล้วป่ะ
ถูกแล้ว
เอาใส่ปากกาเทลงใส่เลย
มึงจะมาใส่แล้วค่ะ
พอแล้วใส่เลย เดี๋ยวลง ขั้นตอนสุดท้าย ปากกาพออีตู้ปิด ปิดไฟ ปิดไฟครับ เสร็จสิ้นแล้วครับไปเบิ่งตอนซิมครับบัดนี้ ครับสุดแล้วครับ จะลองซิมเบิ่ง
ขนม
แกงโจด เขาเรียกว่าเขาว่ามีไงวะกำลังอุ่นอยู่
เผ็ด โอเค
ลูกโดดพอดีอ่ะ
โอ้
สักครู่สักครู่สักครู่ เย็นทิ้งก่อน สักครู่สักครู่ อย่าเพิ่งใจร้อน เย็น
แซ่บ
อืม
แต่วันบ่เผ็ด
อืม
วันบ่เผ็ด
บ่เผ็ด ลองดิบ้างมึงโหลดเนี่ย เอา
ยุงกระโตบัก
อ่า <laughs> เผ็ดจัง
ยุงก็โตบักใหญ่เลย